ความรู้สึกว่าการกลับมาในวันนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะขนลุก แล้วก็มันดูยิ่งใหญ่อลังการผู้คนมากันเยอะมาก คุณอภิสิทธิ์รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ผมผ่านบรรยากาศแบบนี้มาหลายครั้ง
อืม
นะครับแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยไม่อยากให้พี่น้องประชาชนต้องผิดหวัง
อืม
ผิดหวังว่าเอ๊ะทำไมเลือกตั้งแล้วครั้ง ยังไม่ไปไหน
ครับ
นะครับวันนี้เราตกผลึกในหลายเรื่อง
อืม
นะครับนำเอาชุดนโยบายนำเอาบุคลากรใหม่เข้ามา ครับเราคิดว่าพี่น้องหวังกับเราได้เชื่อใจเราได้ไว้ใจเราได้นะครับรอให้แค่การสนับสนุนในวันที่แปด
อะไรที่ที่เราอยากจะชูว่าเป็นแบบจุดยืนของพรรค ที่แบบทำให้อืม
บ้านเมืองที่สุจริต
อ่า
เศรษฐกิจที่ดี
ครับ
มีความยุติธรรมแล้วก็ประเทศไทยจะกลับไปเป็นผู้นำในภูมิภาคครับ
อืม วันนี้มีเบอร์ในใจไหมครับ
เบอร์ที่จะอยู่ในใจประชาชนวันที่แปด
ว้า สุดท้ายมีอะไรอยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชน ขอกำลังใจหรือว่าอะไรยังไง
ครับ ก็จริงๆอยากจะบอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ก็ อาจจะเป็นครั้งแรกมั้งครับที่พูดกันเรื่องทุนเทาทุนเทาทุนเทาคนที่จะปราบทุนเทาได้ดีที่สุดนะครับคือพี่น้องประชาชน
อืม
แปดกุมภานี้นะครับอย่าเอาทุนเทามาซื้อประเทศซื้ออำนาจของพวกเราไปครับ พี่น้องจะเป็นพระเอกนางเอกในการปราบทุนเทาในหนังเรื่องนี้ครับ
ได้เลยครับ ขอบพระคุณนะครับ ขอบคุณครับ